เพราะความเชื่อทำให้คนนะคะ หลงไปกับสิ่งสิ่งนั้น บางคนนะคะ หลงถึงกระทั่งหมดตัว ถามว่ามีไหม มีค่ะ แต่มันก็อยู่ที่เรานะ เราต้องเป็นคนพินิจพิจารณาตัวเองว่าในสิ่งที่เราเชื่อมันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ไหม ในสิ่งที่เราทำสามารถทำให้เราเดินต่อได้ไหมในทุกๆวัน และสิ่งที่เราทำที่เราเดินตามเขานั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า เราเป็นคนที่มีความคิดในทุกๆคน ไตร่ตรองได้ในทุกคน มีความคิด มีอารมณ์ มีความรู้สึกได้ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเรานั่นแหละ เราจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่เราทำ ถ้าเราเชื่อเราทำว่าเราทำให้คนอื่นมีความสุขได้ เราทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เราทำให้คนอื่นได้ยืนขึ้นมาเหมือนกับตัวเราที่ยืนได้แบบนี้ทุกๆวันได้ แบบนี้มันก็ประสบความสำเร็จไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แค่อีกครึ่งหนึ่งคุณก็ค่อยๆทำในทุกๆวัน เพราะความสำเร็จของคนไม่เท่ากัน ความสำเร็จของแต่ละคนมาช้ามาเร็วก็อยู่ที่ตัวของแต่ละคนนั่นเองค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ